ลูก2 ขวบครึ่งชอบทำเพื่อนแก้ยังไงดีคะทำนี่เขาผลักใช่ไหมคะ เขาผลักเพื่อนเขารังแกเพื่อนเขาตีเพื่อนเขาทำอะไรเพื่อนบ้างนะคะก่อนอื่นเราต้องฟังเยอะๆนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอลูกวันนี้คุณครูบอกว่าหนูผลักเพื่อนนะคะ เพื่อนทำอะไรหนูไหม เขาแย่งของเล่นหรือเปล่าหนูไปแย่งของในมือเพื่อนไหมถามทีละคำนะคะประติดประต่อไปทีละคำนะคะทีละเล็กทีละน้อยนะคะ คราวนี้ เรายังตัดสินไม่ได้นะเราไม่สามารถตัดสินว่าลูกเราเป็นคนผิดนะคะหรือว่าเรายังไม่รู้เลยว่าลูกเราผิดจริงอ่ะไปผลักเพื่อนแต่ว่าเรายังไม่รู้สาเหตุว่าลูกป้องกันตัวเองหรือเปล่านะคะในกรณีนี้นะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าลูกเราอ่ะอยากไปแย่งของเพื่อนแล้วเลยไปผลักเพื่อนอันนี้ลูกเราผิดจริงนะคะแต่ว่า เรารับฟังลูกเยอะๆก่อนนะคะแล้วเราก็บอกลูกว่าโอ้ลูกทำเพื่อนหรอเพื่อนเจ็บไหมนะคะลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ลูกอยากได้ของเล่นหรอแย่งเลยไม่ได้นะต้องผลัดกันเล่นนะคะคือถามจนเขาอธิบายความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะแล้วทีหลังลูกจะต้องทำยังไงดีคะอยากได้ของเล่นนะคะรอดีไหมหรือว่าเล่นกันดีไหมหรือว่าแบ่งกันดีไหมนะคะในกรณีนี้ก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะฟังไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าพอเจอเหตุการณ์อย่างนั้นมันยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้นะคะ ที่จะทำให้รู้สึกได้ลึกซึ้งมากขึ้นก็คือหนังสือนิทานการเล่นสมมุติหรือว่าตอนที่เราอยู่นะคะตอนที่เราอยู่เราสร้างสถานการณ์ขึ้นมา เช่นคุณพ่อกำลังอาจจะนั่งเล่นของอะไรสักอย่างอยู่แล้วแม่อยากเล่นนะคะแล้วแม่อยากเล่นพ่อขอแม่แบ่งพ่อเล่นด้วยได้ไหมอะไรแม่อยากเล่นอันนี้จังเลยน่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเห็นนะคะทำให้เห็นแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วคราวนี้ สร้างตัวละครก็ได้ค่ะสร้างตัวละครจากของเล่นเช่นพี่หมีนะคะพี่หมีอยากเล่นของเล่นจากพี่ช้างพี่ช้างกำลังเล่นของเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หมีเดินมานะคะแล้วพี่หมีมาแย่งของพี่ช้างไปนะคะพี่ช้างร้องไห้งอแงเสียใจมากเลยแล้วเพื่อนๆก็เดินมานะคะแล้วก็บอกว่า เป็นยังไงบ้างพี่ช้างเกิดอะไรขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ย พี่หมีแย่งของเล่นไป นะคะก็คือให้ตัวละครเขาคุยกันนะคะเราไม่ได้ตัดสินหรอกไม่ได้ตัวละครไม่ได้ไปตัดสินหรอกว่าอะไรเป็นยังไงนะคะแต่เพียงแค่ว่าให้เขาได้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงให้เขาได้เห็นตัวเองตอนนั้นว่าเขาทำอะไรนะคะทำให้เพื่อนเสียใจหรือเปล่านะคะค่อยๆใส่ความรู้ใส่ความรู้สึกใส่การเห็นที่ชัดเจนมากขึ้นน้องก็จะเริ่มปรับตัวเองนะคะ แล้วคราวนี้อีกอย่างหนึ่งเขาก็อาจจะแบบอยากไปเล่นกับเพื่อนแต่เล่นไม่เป็นแบบนี้ก็มีนะคะ การเล่นแรงเล่นเบาจับเพื่อนแรงจับเพื่อนเบาเราอาจจะเล่นเพื่อสัมผัสตัวน้องจริงๆนะคะเช่น กอดแรงๆนะคะกอดเบาๆใจดีกอดเบาๆแบบนี้นะคะน้องก็จะเข้าใจคำว่าแรงและเบาที่ชัดเจนมากขึ้นถ้าเราพูดบอกว่าลูก อย่าทำแรงนะทำเบาๆเขาอาจจะแบบ ไม่เข้าใจโดยชัดเจนว่าอะไรคือเบานะคะคราวนี้ก็สลับตากันเล่นว่าแรงแบบไหนเบาแบบไหนนะคะแบบนี้นะคะลองดูนะคะคุณแม่นะคะ